หลังจากที่กินข้าวกินปลาเสร็จก็ ไปขอหวยกัน ก็จะได้พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ แล้วก็มาเก็บอุปกรณ์ของเราไว้ก่อน เผื่อลมสาดฝนตก ไฟฉายที่ผมจะเตรียมมา สองหัวครับ ครับหลังจากที่ผม ได้กินข้าวกินปลาเสร็จก็ได้ เวลา อันระทึกใจนะครับที่ ขออภัยเจ้าที่เจ้าทางนะครับผู้ที่ เคยเสียชีวิตอยู่ บริเวณจุดนี้ครับผม วันนี้ผมมาดีครับ มาขอโชคลาภจาก เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เพื่อให้ผมได้ ปลดหนี้ปลดสินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ที่ล้ม มาหลายปี อาจจะเป็นต้นตะเคียนหรืออะไรก็ว่าไปครับ มันแห้งแล้ว ตุ๊กแกก็มาร้อง ตอนนี้พอดีครับ เดี๋ยวไปเตรียมแป้ง นี่คือต้นไม้ที่หัก ต้นไม้ตายทั้ง ตายทั้งยืนครับเขาเรียกว่า ไปกันครับผม ดูกันยาวๆไปครับ สาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้ผม โชคดีมีชัยถูกหวยรวยเบอร์ด้วยเถิดสาธุ ก็ถือเป็นวิทยาทานนะครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เขาก็จะใช้แป้งครับ โรยลงไป แล้วก็ ลูบไปตามเศษไม้นี่ครับ เออ มันผมจะเห็นเป็นเลขหนึ่งแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมจะเห็นเหมือนผมไหมครับ ตาดีไล่ได้ตาร้ายเสียครับ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชดีกว่าครับ ตาดีไล่ตาร้ายเสียนะครับนี่ จุดนี้กับจุดนี้ท่านผู้ชมดูเพ่งกับผมนะครับ ผมเห็นในใจผมอยู่ครับผม ลองแคปหน้าจอไว้นะครับผม เออ แล้วแต่ตาคนจริงๆบางทีก็ เอาเป็นว่าผมจำได้แล้วกันครับ นี่นะครับผม ตรงวงๆนี้นะครับ ท่านผู้ชมพอจะเห็นเหมือนกันกับผมไหมครับ บางคนอาจจะเป็นสองเลขบางอาจจะเป็นเลขเดียว สาธุขอขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ขอให้ผมถูกหวยรวยเบอร์หมดหนี้หมดสินด้วยเถิดสาธุเพื่อที่จะ นำเงินไปชดใช้ของ ธนาคารออมสินให้เสร็จครับ ครับหลังจากที่เรา ขอหวยเสร็จนะครับ วันนี้รู้สึก แปลกๆยังไงชอบกลครับมีทั้งลม อยู่ดีๆก็นิ่งอยู่ดีๆก็ลมขึ้นมาครับฟ้าแลบแป๊บๆครับ หลังจากที่เรา ขอหวยกับบริเวณจุดที่ มีผู้คนผูกคอตายแถมยัง น่าจะเป็นผมดูไม่ออกก็อาจจะเป็นต้นตะเคียนนะครับ ที่ตายทั้งเป็นต้นตะเคียนที่ยืนต้นตายนะครับตอนนี้ผมก็ อยู่บริเวณจุดนี้ครับ ต้นไม้ต้นนี้ ที่มี เหตุการณ์ผู้คนผูกคอตาย พอผมทาแป้งเข้าไปแป๊บหนึ่งนะ จะว่าเป็นเรื่องเหลวไหลก็ดันเห็นเลขขึ้นมาเฉยๆซะงั้นนะครับผม ยังไงก็คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมต้องไปเตรียมสถานที่ดีๆเนื่องจาก พายุจะเข้ามาครับผม เดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรยังไงก็ จะถ่ายมาให้ชมครับ แล้วก็ผมจะต้องตื่น จากนี้ตีสี่ เพื่อไปให้ถึงบ้านหกโมงเจ็ดโมงอาบน้ำอาบท่าไปทำงานต่อ แปดโมงครึ่งแปดโมงเช้านะครับต้องถึงที่ทำงานทุกๆวัน ตอนนี้ ลมแรงมากนะครับผม ลมพัดเต็นท์จะปลิวเลยนะครับ ลมพัดมาแรงเป็นช่วงๆช่วงๆครับ พอบอกว่าจะขอหวยนี่ สงสัย จะถูกหวยรวยเบอร์ซะแล้วครับวันนี้ ยังไงก็ขอให้ลูกช้าง ถูกหวยรวยเบอร์ปลดหนี้ปลดสินด้วยเถอะครับ บางทีก็ถือเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ในบางคลิปนะครับผม โอ้โห ลมแม่เจ้าดูสิครับ พายุคืนนี้คงไม่รอดแน่ครับ กลัวฝนสาดครับ ยังไงก็ต้องรีบทำกับข้าวเนื่องจากว่า ลมพัดต้องทำด้านล่างนี่ครับ รู้สึกว่า ลมช่าง พัดแรงดีจริงๆครับ ท้องฟ้านี่แดง ช่วงพายุเข้าครับ เดี๋ยวรีบทำกับข้าวให้เสร็จเรียบร้อย ได้มาทำพิธี ขอหวยโรยเบอร์ สักสามตัวตรงๆก่อนครับ นี่แหละเหมือนต้น ตะเคียนก็ว่าได้ครับเนี่ย บรรยากาศลมเย็นก็ทำให้ไม่มียุงครับ